สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูพิมพ์มีโครงการดีๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ นั่นก็คือ โครงการสานรักสานสัมพันธ์ ความรักความอบอุ่นในครอบครัวค่ะ แต่เนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นั้นได้แพร่ระบาดมากขึ้นทุกวัน คุณครูเลยจัดโครงการนี้ขึ้นในรูปแบบออนไลน์นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าครอบครัวของเรานั้นมีความสำคัญมากที่สุด เพราะครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นในการหล่อหลอมและสร้างสรรค์ทรัพยากรมนุษย์ รวมไปถึงส่งเสริมบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว ให้สามารถสร้างกระบวนการขัดเกลาทางสังคม ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ และทักษะการเลี้ยงดูเด็กๆในครอบครัว ให้มีความเหมาะสมต่อสภาพทางสังคมปัจจุบัน ตลอดจนเสริมสร้างความรัก ความเข้าใจ และความสัมพันธ์อันดี ระหว่างสมาชิกในครอบครัวค่ะ ดังนั้นทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลโชคชัย และโรงเรียนอนุบาลบึงทับปราง ได้จัดโครงการสานรักสานสัมพันธ์ความรักความอบอุ่นในครอบครัวขึ้น เนื่องด้วยวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้เด็กๆได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ต่อองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และมารดาผู้ให้กำเนิด แล้วยังรวมไปถึงการแสดงออกด้านความรักอย่างถูกต้องเหมาะสมตามวัยค่ะ
เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้อง
วันนี้คุณครูพิมพ์ก็จะมาสอนในเรื่องความสำคัญของวันแม่แห่งชาติค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไร แล้ววันแม่แห่งชาติมีความสำคัญอย่างไร ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ คุณครูพิมพ์จะมาอธิบายให้เด็กๆฟังกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
โลกนี้
วันแม่แห่งชาติจะตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกๆปี แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมถึงให้วันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติคะ เพราะว่าเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ และยังเป็นการระลึกถึงพระคุณของแม่ผู้ที่ให้กำเนิด แม่ผู้เลี้ยงดู รวมถึงแม่ของแผ่นดิน เพราะแม่เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิต เป็นผู้ที่คอยเลี้ยงดู คุ้มครอง และให้ความรักความอบอุ่นแก่เด็กๆยังไงล่ะคะ และสัญลักษณ์ที่ใช้ในวันแม่ก็คือ ดอกมะลิ ซึ่งมีความหมายว่า ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ ส่งกลิ่นหอมไปไกล และหอมได้นาน อีกทั้งยังสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนกับความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูก ที่ไม่มีวันเสื่อมคลายนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าเด็กๆควรปฏิบัติตนต่อแม่ของเราอย่างไร เด็กๆจะต้องเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน และต้องเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันแม่มีความสำคัญกับเราอย่างไร ต่อไปเราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะ กิจกรรมที่1กิจกรรมร่วมด้วยช่วยกัน ให้เด็กๆและแม่ช่วยกันระบายสีภาพให้สวยงาม กิจกรรมที่2กิจกรรมเรารักแม่ ให้เด็กๆบอกรักคุณแม่ แล้วให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอตอนบอกรักคุณแม่ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ
หนูรักแม่ค่ะ
กิจกรรมที่3การ์ดนี้หนูให้แม่ ให้เด็กๆมอบการ์ดให้กับคุณแม่ และก้มกราบบนตักของคุณแม่ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคนไหนที่ทำกิจกรรมแล้ว อย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูพิมพ์ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพิมพ์ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะครับ